สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วครับ หลังจากที่เฮามาจากนาครับพี่น้อง หาเห็ดครับ เข้าป่าครับ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็ได้เห็ดกะแป้งมาดอกหนึ่งครับ นี่ครับ มีหมาน้อยมานำครับ บ่ย้านครับ เข้าป่า นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็พ้อแล้วครับพี่น้อง พ้อแตกเห็ดเผาะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศแบบป่าๆ เนี่ยนะครับ นี่ครับ กำลัง แล้วพ้ออยู่นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง โอเค นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่อ่อนๆ มันอยู่ในป่าหญ้า เอ๊ะ แต่ดอกเมื่อกี้ไหม อยู่ไสวะ โอ้ นี่ครับ <laughs> อยู่ในหญ้าครับ เดี๋ยวบ่เห็น สามดอก นี่ครับ ทุกคน มันเป็นแตกแบบจังซี่ไหมครับ มันบ่เห็นแตกดอก เพราะว่าฝนตกหลายมื้อ ตกรินๆ ไหมครับ นี่ นี่ดอกมัน สี่ดอก นี่แตกหนึ่งครับ มันจะเป็นพูนๆ ครับ โพนขึ้นโพน คือจั่งขึ้นโพนนี่ คือแตกสุดแล้ว แต่อ่อนๆ เลย หม่องนี้ก็หม่องประจำของเฮา นี่ อันนี้เป็นจั่งซี้ อึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ แต่เห็ดเผาะมันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาครับ เวลาออก นี่ครับ มันเป็นโพนอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นแห้งๆ หน่อยๆ มันสิบ่คือแตกทั่วไป สี่ดอก ห้าดอก นี่แตกหนึ่ง นี่แตกหนึ่ง แตกบักใหญ่เลย มื้อนี้ก็บ่ได้เอากระต่ามาครับ เอาถุงมา ใส่ถุง ใส่ถุงน้อยๆ ไปสิพาพี่น้อง พาหา หาให้มันได้เต็มเลยครับ เต็มหมวก อึบ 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 โอ้ นี่แตกหน่อยๆ หนึ่งขึ้นเนี่ยครับ แตกสุดละ ดอกบ่แม่นตอน <laughs> ตัว หาเบิ่ง หาเบิ่ง นี่ป้า แตกอย่างงาม แตกอย่างงามเลยครับนี่ สองดอก สองดอก นี่แตกหนึ่ง นั่นแตกหนึ่งครับ นี่แตกหนึ่ง พี่ว่าดิ แต่ยังงามเลย นี่ครับ มันก็สิเป็นโนนๆ ขึ้นครับ ไปพาไปหาหม่องใหม่ดอก แม่นบ่ใหม่ มาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง หม่องหนึ่งครับ สามสี่ดอกครับ เก็บเลยครับ ไป ไม่ เก็บเห็ดบ่ นี่ครับ แหม สิข้าบไปไส มีคนมา มีแนวมาขโมยเห็ดอะมัน นี่ ดอกน้อยๆ มันเป็นในสภาพพื้นที่เองครับ ดินมัน นี่ครับ เปิดมาลอย อยู่เงียบๆ สองดอกนี่ อึ๊บ ลอยอยู่เงียบๆ สองพี่น้องมาอักอยู่ เห็นไหมครับ โอ้ย อักออก มาอยู่ห่างๆ กันพุ้น อักออก อักออก มาอักออก แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาพ้ออีกแตกหนึ่งครับพี่น้อง ทุกคน นี่ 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 แตกปากกลางยาวเลยครับ นี่ให้เบิ่ง โอ้ย นี่ครับ นี่ แตกอย่างยาว ถ้ามีแต่แตกซ้ำนี่สิอึดแนวกินดีนี่ มันหัก นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอก พอเป็นตาหาอยู่นี่ พอจั่งซี้ พอเรื่อยๆ โดนๆ เทื่อก็ดีครับ นี่ครับ ป่า มันออกเบิดเลยนะครับ แต่ทยอยหาหม่องได้สองสามดอก ปาด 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 นี่ครับ มาพ้อเห็ดเผาะขึ้นโพนครับ นี่ครับ นี่ ขึ้นโพน แตกไปพุ้นแล้วครับ นี่ โพนเห็ดเผาะ เคลียร์เบิ่งครับ นี่พี่น้องเก็บนำกันครับ นี่ มันขึ้นโพนครับ มันออกตั้งแต่ก่อนฝนตก แต่วันนี้มันดอกใหญ่ มันก็เลยขึ้นโพน ถ้ามันดอกน้อยๆ มันบ่ขึ้นโพนครับ เบิ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เบิ่ง เริ่มได้หลายแล้วบัดนี้ เฮาก็สิหากันต่อ เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดครับ ตอนนี้ส่ำนี้แล้ว มาพ้ออีกแล้วหนึ่งดอก เก็บเลย อุ้ย สองดอกนี่วะ ดอกน้อยๆ นี่ครับ ฮกๆ แบบนี้ไหมครับ มันเคยออกใครล่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ไหม พี่ครับ อ๋อ ฮกๆ เลยครับ เบิ่งป่าครับพี่น้อง เห็ดเผาะมันออก นี่ครับ กำลังแตกไหมครับ เต็มเลยนี่ ตึ๊ดตุ๊ อ่อนซ้อนเด้เนาะ นี่ ถ้าคนบ่มาเห็นนี่มันเฒ่าเลยเด้นี่ แต่ตอนนี้มันยังเก็บได้อยู่ นั่นได้เฒ่า นี่ครับ ออกในป่าฮกๆ จั่งซี้ล่ะมักออก หม่องเป็นแปนก็บ่ค่อยออกเลย ปกติมันออกไปทั่วเลยครับ แต่ตอนนี้มันจั่งใดบุ มักออกแต่หม่องฮกๆ ไหมครับ ย่างหา ส่วนมากย่างหาในหม่องฮกๆ นี่ได้ เบิ่ง หม่องเดียวครับ กำหนึ่งเลย แตกพร้อม บีบแตกพร้อมว่าหั่น แต่ก่อนอื่นที่เห็นนี่คือหม่องนี้ครับนี่ บ่แม่นหม่องที่ผมเก็บว่าหั่นดอก นี่ ที่ได้บุป่าหายเลยครับพุ้น ข้างในก็มีอยู่ นี่ สิพาทุกคนแบกแหวกหญ้าหาครับพี่ แบกป่าหา เห็ดออกในป่า ป่าหญ้า หม่องใดเพิ่นเคยออกก็สิออกแล้ว เทิงคูกันแท้ก็เคยออกเด้อครับ แต่ว่าออกไปส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวสิพาหาอีก พี้ แต่บักใหญ่ เพิ่นออกกันขึ้นโพนแล้ว สิลองแกะเบิ่งครับว่ามัน บ่แกะเอามีดตัดดีกว่า สิเอามีดตัดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิผ่าดอกใหญ่ๆ เมื่อกี้ให้เบิ่งครับ ก่อนอื่นพี่ ป๊าด เฮามาพ้ออีกแล้วนี่ พี่ครับ หนึ่ง สอง แตกยาวมาเลยพี่ หลายอยู่ครับ สิลองผ่าให้เบิ่งครับว่ามันอ่อนหรือแก่ อุ้ย อ่อนดีอยู่ครับ ขาวๆ เลยครับ อ่อนอยู่ ไปเก็บเลยครับบัดนี้ พี่ นั่งทับกะพอง พี่นั่งทับ เบ้อ นั่งทับบักอย่างหลายพี่ พี่ครับ เต็มอยู่พี่ อ้าโธ่ เห็นเป็นกำหมดเลยนี่ อ้าโธ่ พี่ ทับเต็มเลยครับ เดี๋ยวเฮาสินับเบิ่งหมู่นี่เด้อดอก นับนำกันครับ หนึ่ง สอง สาม สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้เน่า น้ำท่วมไหมครับ นี่ดอกหนึ่ง เก้า เก้าแล้วครับ นับนำกันฮอด 10 บ่ครับ 10 11 นับม่วนๆ ได้สิเหรอครับ <laughs> 12 13 14 15 16 ใส่ถุงกันครับ 16 ก็เด้อ นี่ครับ แตกไหมครับ ถ้าเป็น โอ้ มันถ่ายบ่เห็นครับ มันหก 18 มาครับ มันแม่นบ่ครับ ลืม ผมลืม 19 20 21 22 23 ดอกน้อยถมไว้ 23 แล้วเด้อ นี่ครับ แตกหนึ่ง 24 25 26 บ้านหมู่นี่หลายนะครับ 27 28 29 โอ้ แตก 30 31 ดอกครับ หมู่เดียวครับ ในป่าฮกนี่นะครับ นี่ใต้ป่าฮก อันนี้ก็ได้เริ่มเคิ่งถุงแล้วครับ มาพ้อแตกใหญ่ๆ นี่ เบิ่งครับ แสงแหน่จักหน่อยนะครับ มันยามเว็น พุ้น ดอกบักใหญ่ ดอกน้อยก็มี ถมไว้ก่อน สองดอก อย่างงาม แล้วก็มาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง ได้เคิ่งถุงแล้วครับ แต่หมู่นี่ป๊าดหลายกว่าเก่าครับ เบิ่ง ป่าหกไหมครับ ใส่มือเลยนะครับพี่น้อง ทุกคน จานใส่มือเลยนะครับ นี่ สอง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ฮักกันโดนๆ นะครับพี่น้อง พอได้หา มีกำลังใจในการทำคลิปครับ นี่ สามดอก พี่ครับ พี่ ให้เบิ่งก่อนพี่ อยู่พี้ก็แตกเพิ่งอยู่ครับพี่ ใต้ป่าหญ้าไหม หม่องพี้ก็แตกย่างยาวเลยนี่ครับ ยาวมานี่แม่นหมดเด้ครับนี่ เก็บต่อครับ เก็บต่อ ตอนนี้ก็ป๊าด ปุ่น ปุ่น แม่นเบิดครับ ปุ่น เก็บเลยครับ สี่ วันนี้แตกแล้ว มันเฒ่าครับ ห้า หก เจ็ด นี่มันเฒ่าแล้วครับ มันออกก่อน แปด เก้า 10 11 12 13 มาพ้อหม่องมันดอกเฒ่ามันครับ ก็เลยพ้อแตก หม่องหั้นบีบแตกดอกหนึ่งครับ มีแต่ดอกเฒ่าๆ ก็เลยว่า เอ้ย มันสิเฒ่าเบิดละวา เลยบีบเบิ่ง บ่เฒ่าครับนี่ นี่ครับ มันเป็นเฒ่าๆ แบบนี้ แตกเพิ่งอยู่ครับ มีแต่ฮอยมันออกแต่โดนยามใดบุนี่ ผมก็เลยบีบเบิ่ง อันนี้บ่ทันได้เฒ่าครับ นี่จั่งซี้นะครับ มันสิแตกจั่งซี้ไหมครับ มันออกแต่โดนแล้ว นี่ครับ โอ้ บ่ได้เก็บอยู่ ว่าหั้นบีบถิ่มเป็น 10 20 มีแต่ดอกเฒ่ามัน บังแสงครับ แสงแดดแฮงโพด นี่ เก็บครับ เก็บนำกัน เก็บเห็ดเผาะ ถ้าถามว่าหาเห็ดเผาะนี่มันหาบ่หมดซุหม่องนะครับ ในป่ามันมีกว้างเนาะ เฮาก็บ่มีเวลามาหากันติ มันก็ต้องเฒ่าเป็นธรรมดาแหละครับ เพราะว่าโดนๆเทื่อได้มาหา มื้อละชั่วโมง ที่ป่ามีหลายครับ เพราะบ่ฮู้ว่ามันออกหม่องใดนำ เนี่ย ก็เดี๋ยวพ้อดอกเฒ่ามันจั่งซี้แหละครับ ดอกหนึ่ง สองดอก ใช้ได้อยู่ ตอนนี้คือสภาพคือคานแล้วเด้ครับ นี่จั่งซี้ครับ มันแตก มันออกแต่โดนแล้ว แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่ หาไปหามาก็พอมีอยู่ครับนี่ สั่นแหน่จักหน่อยนะครับ มืดพร้อม นี่เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันครับนี่ รถเพิ่น หาเห็ดเผิ้งขมเพิ่นว่า มันสิมีแตกหนึ่งที่เฮาบ่ทันได้เก็บนี่ครับ สองแตก เดี๋ยวลองผ่าเบิ่งครับ มันทรงคือสิเริ่มแก่แล้วไหมครับ แก่อีหลี โอ้ บางดอกก็บ่แก่ครับ นี่ครับ ถ้าบ่แก่ก็คือเป็นสีขาวครับ ถ้าแก่มันจะเป็นสีดำ มันจะเป็นสปอร์สีดำ นี่ครับ เห็ดที่เฮาได้มื้อนี้ เห็ดเผาะครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็เห็ดปวกตาบ ดอกงามๆครับนี่ นี่เห็ดปวกดำ เห็ดเผาะ นี่ครับ ไปเทิงกะต่าเลยครับ